동영상 눌,동 영상 어떤 거 누르면 돼?
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเดือนห้านะคะ
눌렀어 지금?
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
응.
นะคะ เป็นช่วงเดือนแรกที่หลังจากปลูกพริกเกาหลีแล้วก็พริกไทยได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ที่เกาหลีเนี่ยหลังจากฝนตกนะคะ จะมีพวก
골고 루 해, 골고루.
อ่า แมลงอะค่ะ กินใบใบไม้หรือว่ากินพวก อ่า ต้นไม้หรือว่าพวกผักอะนะคะ เราก็เลยต้องใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ ผสมกับพวกเป็น อ่า ยาบำรุงนะคะ ฉีด ไม่ใช่ว่าฝนตกทุกครั้งจะฉีดนะคะ เราก็จะฉีดเฉพาะเวลาที่
아, 그래도 해, 해. 그 거
มีแมลงนะคะ
생기면 여기도 다 생겨버려.
เราก็สังเกตดูช่วงไหนที่มีแมลงชุมอย่างเงี้ย เราก็จะฉีด อันนี้เป็นการทำครั้งแรกของบิมนะคะ
골고루 야물게 끝에까지 야물게 해.
การฉีดครั้งแรกเลย ก็ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะคะ
호박에 도 하고.
มีแม่ย่าเป็นคนถ่ายให้แล้วก็เป็นคนคุม ตรงนี้จะเป็นผลไม้นะคะ เป็นผลไม้ของเกาหลีนะคะ ชื่อว่าต้นชาดู
저짝으로 가.
อ่า จริงๆฉีดทุกอันเลยฉีดทุกต้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผักไทย
저 짝으로 가운 데로 들어가서 응.
ผักเกาหลี
아,저 기서 길게 뻗 어버려도 해.
ประเภทผัก ทุกชนิดนะคะฉีดหมดเลย เพราะว่าแบบเพลี้ยแล้วก็พวกแมลง พวก
아이고,말 도 안 들어.
อะไรอ่ะ บรรดาเชื้อราอะไรอย่างเงี้ย
아.
เป็นกันนะคะกันไว้
째까씩 만 해라 니까. 많이 하면 안 돼.
ฉีด จริงๆอ่ะ อันนี้ตรงตรงนี้เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ต้นนี้เดียวเองไม่ถึงคืบด้วยซ้ำ ทั้งหมดนี้เป็นถั่วฝักยาว แล้วก็จะเป็น เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นถั่ว แต่ว่าเป็นถั่ว ถั่วเกาหลีนะคะ ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ที่เกาหลีเนี่ย หน่อไม้จะออกช่วงประมาณเดือนห้าค่ะ เดือนห้า กลางเดือนห้า ปลายๆก็จะเริ่มออกแล้วอะค่ะ
อันนี้หน่อไม้
แล้วทีนี้จะมาเยอะจริงๆเลยก็คือประมาณช่วงเดือนหกอะค่ะ
บอหน่อไม้หมด
เยอะมากๆเลยนะคะ
ทัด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 
ภาคใต้นี่จะออกก่อนเลย เพราะว่าภาคใต้เนี่ย อุณหภูมิของภาคใต้เนี่ย ของเกาหลีเนี่ย ชอนลานัมโดนะคะ ฝั่งทางใต้ ใต้สุดเลยนะคะ ก็จะออก ออกก่อนนะคะ เพราะว่าภาคใต้ค่อนข้างร้อน แล้วก็ภาคใต้มันจะมีภาคใต้ทางเหนือกับภาคใต้ทางใต้ บ้านเรานี่จะเป็นภาคใต้ทางใต้นะคะ ลักษณะของต้นไม้หน่อไม้ในเกาหลีเนี่ย จะเป็นต้นแยกออกจากหน่อไม้นะคะ ต้นจะอยู่ต่างหากแล้วก็หน่อมันก็จะอยู่ต่างหากนะคะแม่กับลูกไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ
ยัง ได้ได้คือ ออกแล้วแต่จังซี่นะแม่ข่อยบ่กิน จั่งสิ ที่มาของผนังนี้ กันหมูป่าด้วยจ้ะกันหมูป่า อันนี้เป็นเขตนะคะ เขตของบ้านหลังนี้
จริงๆแล้วบ้านหลังข้างล่างน่ะไม่มีคนอยู่นะคะ ปล่อยร้างมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วนะคะ แต่ว่า เขาก็
เสื้อแดงล่อใจหมูป่าอีหลี
กั้นไว้นะคะ ไม่ไม่ขาย เพราะว่าเขามีที่นาอยู่
ออกหรือยังวะ
แล้วเขาก็ให้คนเช่าที่นาอะไรอย่างเงี้ย
กำลังสิโป่ง
คนลักษณะคนเกาหลีนะคะ
กำลังจะโป่งนี่ไง คือไหนเยอะ ว้าหลายแล้วตัวเนี่ย กำลังโป่ง just โป่งไงไง โป่งแล้วจ้ะพี่น้องเลย เยอะเลย เยอะเลยเห็นไหม อืม โป่งแล้วเดี๋ยวจะไปแกงแล้วมันนี่ มาละมีด บักหลายเลย ตอนเย็นก็น่าจะเก็บได้อ่ะ พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้น่าจะเก็บได้อ่ะ เยอะมาก หน่อไม้เกาหลีจะเป็นแบบนี้นะ ทุกคนดูนี่ เบิ่งนี่เด้อ อันนี้หน่อไม้อยู่นี่ ก็ไผ่อยู่พุ่น <laughs> หน่อไม้อยู่นี่ นี่ หน่อไม้อยู่นี่ อยู่นี่บ่มีกอไผ่เด้อเดี๋ยว บ่มีกอไผ่เด้อ กอไผ่อยู่พุ่น หน่อไม้อยู่นี่ <laughs> เกาหลี โอ้คงเงิดหลาย โอ้ยหลายคักขนาด นี่นอหนึ่งนี่นอหนึ่งอันแนวจังสิอันน้อยๆแนวๆอ่ะถ้าเจ้าบ่เอาเด้อ อันนี้อันนี้อันนี้อันหนึ่ง แต่มันยังสั่นอยู่ พูดนะบักใหญ่หนึ่ง จังสิบ่เอาเด้อให้มันยาวก่อน บักยาวหนึ่ง